เมื่อตี้เรามา3คนมาดูซิว่าเราจะได้แซมหรือเปล่าทุกคนนะฮะดูซิเราจะปากคาบหรือเปล่าเบิ่งเอาเด้อ เป็นเลยนะ แต่วันนี้พระบิดาได้บักกอกสับไปแล้วครับพระบิดาไหวหรือเปล่า กูสิโดดไปทางไหนได้วะคะนะ พระบิดารอดหรือเปล่าครับจังหวะนี้เรายิ้มใส่บักผีเป้าอยู่บักผีเป้าเฮงไหนไป
Double kill.
งานนี้แตกดับเนี้ยว่า8ตัวนะ8ตัว หลายครั้งหลายครั้ง ไหน มีตัวซีเดียดมีตัวซีเดียด อยากได้เพชรใช่ไหมขายมีเยอะไหม
โอเคเอ้ยมาสองมีตัว
Triple kill.
สื่อไหนสื่อไหน
เมื่อกี้เห็นตีนขึ้นหัวอยู่
นาบักตีนาบักตี
Dominating.
กับดาวบนบ้านบนบ้าน
พบศัตรูแล้ว
แม่งหลายๆคนมาหยอกไอ้บัดไอ้หยอกขึ้นไห้ยังไงแบบ
บนบ้านบนบ้าน
อย่างนี้ก็ไม่เอานะ เพียระเบียงทางหน้าต่างพี่บักงัวเนี่ยฟังพี่ฟังพี่ มันอยู่หน้าต่างเอาระเบิดมาดึงก็ฟังพี่ที่ตัว
น่าจะอยู่ในล็อกที่
Unstoppable.
ไม่จื้อเท่าหนางงไหม
เอ้า
มาสามนี่เหรอมันหลุดดีเนาะถ้าบ่ายดีไอ้ไก่
ก็ตึงเยอะ
สวัสดีครับ อย่างนี้แหละไม่ติดตามถามพี่ได้เดี๋ยวพี่บอก
พบศัตรูแล้ว
ว้าว
ไก่มีตีนมีตีนมีตีน
Rampage.
อย่างนั้นแหละนะ สวัสดีเราป้องไปครับผม แม่นบลานี่แหละ เวลาตัวเห็นตัวไม่ต้องถามไอ้ดักแม่งตัวทักไปถามบักมาร์คซักเกอร์เบิร์กเลยเฮ้ยมึงทำกับพี่ไก่กูได้ยังไงวะไปท่าตีมาร์คซักเกอร์เบิร์กไอ้ล่ะ เฮ้ยมึงไปปิดกั้นคนดูเราทำไมน่ะเรากำลัง จะจีบกระเทยบางเถอะ แล้วล่ะมึงทักไปหาพ่อใหญ่มาร์กนะแล้วมึงส่งเพจไอ้ไปว่าเอ้ยมันปิดกั้นเพจลูกพี่ผมได้ยังไงบางเถอะ ลูกพี่ผมคนดูกำลังจะพุ่งเลยพี่ไปคุมกำเนิดได้ยังไงวะ
พบศัตรูแล้ว
ลูกพี่ผมกำลังจะจีบกระเทยโชว์เลยเมื่อกี้โอ้ยก็เลย ไม่ได้จีบเลยกันวะเนาะ
Killing spree.
แล้วบักลา เอาชุบเราวะโอเค ไอ้บ่เห็นตัว
Thanks.
เอา เดี๋ยวมันแตกเลยวะ เสียบดักเสียบดักกันบ่เสียบนะครับ
โรงเรียนโรงเรียน
ไปตรงนั้น
ตรงหลัง airdrop มีด้านหลัง airdrop เห็นไหม airdrop อ่ะหลัง airdrop ดาว
เดี๋ยวเรียนโรงเรียนเหรอ
บอลเลียนเราเหรอมัน
โรงเรียนมี
Spree.
หลัง airdrop มาชุบกันวะ อีนึงแลนหนีเราอีนึงอยู่หลัง airdrop อ่ะนะ คนละแลนหนีเราคนอ่ะมาหนึ่ง เขาถอนเหล่าขาวกันวะจากเป๊กนะสันนะบอลเราก็ได้
เขาวะเขาวะเขาวะ
ต่อไปจะไป ไอ้พันยานะถึงไว้ย่อมาเด็ดขาดจิ๊ดเจ๊ สวย
หลังเราก็มีนะหลังเรามีนะที่เนี้ย
ไปตรงนั้น
140มีนะ
โคโนบังโอ้ยโคโนพยาบัง โคโนบอกตีบังไอ้ ตีมันลงไม้ตัวคือบ่ยิงฟรีวะพี่โคโนโต
Skill cooldown อยู่
เน็ตปิ้งนะเน็ตปิ้งนะ
บางหลังดาวหลังดาวพระวิดาพันยานั่นตัวเจ้า
Killing spree.
มาเก้าเข้ามามาเก้าเข้ามามาเก้าเข้ามาเลย
มองล้างมองล้างไปได้
ดาวดาวดาว
โอ้ยหลังเราหลายเติบนะแต่โคบๆเลยนะครับพี่ดาปาเลสโก
ดาวไหมดาวดาวไหมดาวไหม
เอากระสุนนะกระสุนได้เบิร์ดวะ
หลังมี
ดาวนึงในบ้านดาวนึง
Killing spree.
โอ้ยมันเกิดมาหลายแมวมันเป็นพวดเหรอสุภาเนี่ยมันเป็นพวดเหรอ วางระเบิดตีกู
มันชุบกันนะข้างล่างเห็นปะ ตรงตึกอะ
ไปตรงนั้น
Killing spree.
Is it how yes it from how yes it from yes it from hell yes sir <laughs> เว้ย เดี๋ยวนี้พี่จะตีเป็นภาษาฝรั่งเศสแล้วนะเนี่ย
Skill cooldown อยู่
อะไรขั้วคากไหมเกิดอะไรขั้วคาก
ล้างล้างล้าง
โอ้ยอีฮาน่ะลาดขี้ไหวเสืออีปอบอีฮา
ตัวตั้งตายยังไงแก
เหลือหนาเขาเนี่ยบอกไอ้ว่า
ใต้เนินใต้เนิน ดาวดาว
ทีหลังอย่าพูดทีหลังนะอย่าพูดทีหลังนะ
Killing spree.
มาแบ่งเอา
Killing spree.
เอาเดี๋ยวแบ่งให้แม็กเลยมีอยู่ 100 กว่านัด
อ่ะแม่ก็ได้สวยทำนี่นะไปเลยซัวหัดมันรถต่อบ่เกียงมันบ่เกียงกัน
มีคนโน้อยู่นะ
พบศัตรูแล้ว
อีอย่างนี้แหละ
พบศัตรูแล้ว
โกดังโกดัง ดังมากเลยไป ไม่มันเปิดมาแต่ใส่หลังเขาหลังเขา เดี๋ยว
โอ้โหแล้ว
ตี โคโนโตอีกแล้วตี
ตายจะตาย
มันด่าวะ
ใช่นะไอวอล
ตียิงไว้นะตียิงไว้นะไอ้ว่าไอ้เบิร์ดไอ้ว่าไอ้เบิร์ด
Thanks.
เอาคือว่าดาวดอกมันบ่ฮอตตัว ไอ้ว่าไอ้เบิร์ดนะไอ้ว่าไอ้เบิร์ดนะใจเย็นไอ้ว่าไอ้เบิร์ดบักหลังดาวปะ ดาวดาวดาวเหลือตัวนึงขึ้นมา
พบศัตรูแล้ว
สวย อะไรวะ จังไง พระบิดาทางไหน ตีบัดนั่นแหละ ตื้อ